โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมภูมินะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่นใน map ของ My Restaurant กันอีกแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ map ที่แล้วไอ้ที่แล้วผมก็พูดได้ว่า map ก็ได้เปิดตัวเป็นทางการนั้นยังไม่ใช่ทุกคน map เขายังอยู่ในช่วงของ beta มั้ง แล้วเพิ่งมาเปิดตัวภายในวัน เมื่อวานนี้หรือวันนี้วะเมื่อวานนี้ทุกคนก็ได้มีดราม่าอันนี้ผมไม่ได้เห็นมาว่าเขาบอกว่า My Restaurant เนี่ยมีความคล้ายคลึงเนี่ย กับ map ของMy Restaurant Tycoon 2นั่นแหละทุกคนมันก็ได้เกิดเป็นดราม่าแต่ผมไม่รู้นะว่ามันเหมือนกัน ยังไงอะ เพราะว่าผมเคยเล่นอยู่ไม่กี่ครั้งเองนะทุกคนก็ ขอให้อย่ามีดราม่าเลยทุกคนเพราะว่าเกมเขาเพิ่งเปิดตัวมาเองไง ไว้ครับวันนี้ก็พาทุกคนมา สร้างชั้น2ของร้านผมนะทุกคน ชั้น2อยู่คือยังไงก็คือชั้น2อยู่ตรงเนี้ยไอ้ร้านเป็นตรงนี้ เดี๋ยวในชั้น2ราคา 4,500 บาท ก็จะสร้างมาชั้น2ก็คืออยู่ยองข้างบนนี้อีกทีหนึ่งนะทุกคน ก็ถือว่า จะทำเอง แต่ ส่วนในส่วนของโต๊ะก็จะเปลี่ยนไปด้วยก็คือจะเป็นโต๊ะสีขาวพวกนี้ทุกคน ก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วย ส่วนพวกโต๊ะไม้อยู่ข้างล่างนะเฮ้ยคนเดี๋ยวเราผมขออนุญาตเก็บตังค์อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ สร้างชั้น2แล้วก็ ทำให้มันแบบว่า ดูมี ความสวยงามกันดีกว่า ครับตัดภาพเลยฮะ โอเคครับเรามากลับมากันต่อในของ My Restaurant เองก็ ผมได้ซื้อชั้น2ไปแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าชั้น2นี้จะเป็นที่จะต้องใช้เชฟข้างล่างขึ้นมาข้างบนด้วยหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้นะ แล้วผมจะเอาเขามายังไงอะ ลองดูซิว่าถ้าผมจะเป็นที่ต้องเอาเหล่าเชฟขึ้นมาข้างบนนี้หรือเปล่า ต้องทำยังไงถึงจะเอาเชฟขึ้นมาได้ โอ้โห เยอะเหมือนกันเนี่ยคนที่สั่งอาหารเนี่ย โอเคทุกคน เยอะเหมือนกันเยอะมากๆเลยแต่ลองดูซิว่าผมจะต้องใช้หรือเปล่า teleport ขึ้นมา หรือผมจะต้องจ้างเชฟอะ ถ้าจ้างเชฟนี่ก็ หลายบาทอยู่นะเนี่ย โอเคผมย้ายเครื่อง เตาขึ้นมาข้างบนนี้ก่อนโอเคไหม เสริมลงไป แล้วจะต้องใช้หรือเปล่า เงิน 1,400ผมเติมได้ไหมเนี่ยโอ้โหเงิน 4,065 Robux โอ้โหปัจจุบันยังมีไม่ถึง50 Robux เลยซ้ำไปเนี่ย โจรจริงๆเรา คือทุกคนเดี๋ยวผมขอ <laughs> ผมให้โจรสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวผมขอเวลา เก็บเงินก่อนไปหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบครับ โอเค ถ้าเกิดเรากลับมาอีกรอบครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วที่จะมาซื้อ ชุดของชั้นที่2คนก็เมื่อกี้แอบไป ซื้อของมาสักหน่อยก็ <laughs> ไม่ได้อัดไปทุกคน แอบไปซื้อไม่แอบซื้อของสิแอบไปซื้อ ใครวะแอบไปซื้อพนักงานมาโอเคซื้อมา2อันนี้ซื้อมา8ตัว อ่าฮะ เออฮะ โอ้โห จนเลยจังหวะนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็วางชั้นบนกันเลยดีกว่า ตรงนี้ดีใช่ไหมดีหรือเปล่า โอเคให้มันมีทางเดินสักหน่อยประมาณนี้ โอเคดีเลย ประมาณนี้โอเคเคเค คุยคนเดียวก็เป็นว่ะ วางตรงนี้ให้คนแล้วก็มาวางต่อๆเลย เราจะไม่ให้ติดกันมากเกินไป โอ้ยผิดอันอะไรวะเนี่ยมัวอีกแล้วเรา เดี๋ยวผมจะลองหาพรมดีๆไปใส่ให้สักหน่อย มันใช้10อันแล้วพรมต้องซื้อต้องใช้10อัน ผมยังไม่ได้ดูพื้นของผมเลยว่าพื้นอันนั้นเป็นยังไงอ่ะ ทุกคนไอ้สีที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีก็คือสีนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ6 6 9แล้วก็ อะไรวะเนี่ยยูนคีบายซัม โอ้โหไม่พอ ตอนนี้มีอยู่ที่6อันก็ วางได้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อเพิ่มดีกว่าทุกคนเดี๋ยววางให้ดีก่อนน่าจะดีว่า ผมชอบนะบรรยากาศแบบนี้ นั่งอยู่บนชั้น2แล้วก็มองมาข้างล่าง จริงเลย แต่เชฟก็ต้องมาคนเดียวทุกคน แต่ผมว่าอนาคตเราค่อยมาพัฒนากันต่อ ผมขออนุญาตวางให้เสร็จก่อน นี่เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวอันนี้ไปเก็บก่อนอ่ะ ต้องใช้อีก4อย่าง ผมอะไรวะอันนี้นะ T4 โอ้ซื้อไม่ได้ละ เดี๋ยวเหลือแค่อันเดียวเอง ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยผมต้องเพิ่มในส่วนของเด็กเสิร์ฟขึ้นมาเยอะกว่านี้เพราะว่าอาหารนี่มันไม่พอสำหรับความต้องการของคนเพราะมันเยอะมากๆเลยคนที่เข้ามาร้านผมเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวแล้วก็ โอเคครับก็สำหรับคลิป My Restaurant ไฮคูนี้ก็มีเท่านี้ ถ้าใครอยากดูคลิปแรกของผมผมจะทิ้งตัวไอไว้ด้านบนนะครับก็ คลิปนี้ที่เท่านี้มาอัปเดตชั้น2แล้วก็มาบอกว่ามันมี เปิดตัวเป็นทางการแล้วครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย